วงจรไฟอักเสบ เมื่อ NF-κB ถูกจุดติด ร่างกายก็กลายเป็นสนามรบ นี่คือภาพที่บอกเล่า สงครามเงียบภายในร่างกาย เมื่อร่างกายได้รับสิ่งกระตุ้นการอักเสบ ระบบตรวจจับ อย่าง PRRs และ GPCR ก็เหมือนไซเรนที่เปิดขึ้นทันที สัญญาณถูกส่งต่อไปยัง NF-κB ตัวการสำคัญที่เปรียบเสมือนแม่ทัพ เมื่อมันถูกกระตุ้น มันจะพุ่งเข้าสู่นิวเคลียสของเซลล์ สั่งการผลิตสารอักเสบมากมาย ไม่ว่าจะเป็น TNF-α IL-1α IL-1β หรือสารชี้นำภูมิ CCL-20 พร้อมทั้งการสร้าง iNOS และ COX-2 ที่เร่งการผลิต NO และ PGE2 ซึ่งกลายเป็นเชื้อเพลิงให้ไฟอักเสบลุกลาม นี่ยังไม่จบ NLRP3 inflammasome และ Caspase-1 ทำงานร่วมกัน ยิ่งปล่อยสารอักเสบ IL-1 beta ออกมาเป็นคลื่นลูกใหม่ เปรียบเหมือนพายุที่โหมกระหน่ำซ้ำเติมไม่หยุด สุดท้ายเกิด วงจรป้อนกลับเชิงบวก positive feedback loop ที่ยิ่งหมุน ก็ยิ่งเร่งการอักเสบไม่รู้จบ ร่างกายตกอยู่ในวังวนที่เหมือนกับเปลวไฟเผาผลาญจากภายใน และนี่คือสิ่งที่อธิบายว่าทำไมการอักเสบเรื้อรังถึงอันตราย เพราะมันไม่ได้หยุดแค่ปัญหาเล็กๆ แต่กลายเป็นสนามรบภายในที่ค่อยๆทำลายทุกระบบในร่างกายเรา ข้อสำคัญ นี่คือกลไกระดับโมเลกุลจากงานวิจัย เพื่อให้เราเข้าใจเส้นทางชีววิทยาของการอักเสบ ไม่ใช่คำแนะนำการรักษาเฉพาะรายนะครับ หากที่จะใช้สมุนไพร หรืออาหารเสริมเพื่อดูแลสุขภาพ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเสมอ ถ้าคุณชอบเรื่องเล่ากลไกสมุนไพรและร่างกายมนุษย์แบบนี้ กดไลค์ แชร์ และติดตามไว้เลยครับ เราจะพาคุณไปค้นพบพลังซ่อนเร้นของธรรมชาติ ที่อธิบายได้แม้กระทั่งสนามรบระดับโมเลกุล